สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีพิจิก ทุกทุกท่านเลยนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้าง ไม่ได้มาเช็คพลังงานหลายวันเลยทีเดียว เรามาดูว่าในช่วงสัปดาห์นี้ของชาวราศีพิจิก พลังงานของคุณเป็นอย่างไร อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับชาวราศีพิจิกค่ะ อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับชาวราศีพิจิก ขอพลังงานชาวราศีพิจิก นี่คือคุณ ว้าว นี่คือคุณเลยเก้าเหรียญนะคะ แหม มา เรียกได้ว่ามีความมีเสน่ห์ มีความมั่นใจ มีความเรียบหรู มีความอุดมสมบูรณ์ มีความสุข มีความพร้อม เก้าเหรียญนะคะ มีทุกอย่างเลยทีเดียว เชื่อในเสน่ห์ของคุณนะ Energy ของคุณในช่วงสัปดาห์นี้ ความอุดมสมบูรณ์ ความสง่างาม ความสวย ความเชื่อมั่น ความฉลาด ความเก่ง ความสามารถของคุณ หรูหรามีระดับจริงๆนะคะ คุณพร้อมที่จะเติบโต คุณพร้อมที่จะเปลี่ยนไลฟ์สไตล์ คุณพร้อมที่จะเริ่มต้นกับตัวเองในสิ่งใหม่ๆ พร้อมที่จะ พร้อมที่จะลงทุน พร้อมที่จะเติบโตไปสู่การเงิน คุณโฟกัสการเงิน คุณโฟกัสการงาน คุณ คุณโฟกัสความสำเร็จ คุณโฟกัสตัวเองมากๆเลย และคุณกำลังที่จะโฟกัสสิ่งอื่นด้วยนะคะ อาจจะเป็นสิ่งที่คุณตามหา สิ่งที่คุณรอคอย สิ่งที่คุณรู้สึกว่าคุณอาจกำลังที่จะเปลี่ยนไลฟ์สไตล์อะไรใหม่ๆกับตัวเองก็ได้ เพราะว่ามันเหมือนกับบางอย่างอาจคุณอาจจะอิ่มตัว หรือว่าคุณอาจจะมองหาเล็ง อะไรบางสิ่งในเส้นทางใหม่ๆ งานอดิเรก งานจ็อบ งานเสริมนะคะ ก็เรียกได้ว่าคุณพร้อมจริงๆ ความพร้อมของคุณทำให้คุณ อยากที่จะลองนะคะ เหมือนกับว่าบางอย่างมันอาจจะรู้สึกว่า เต็มอิ่มแล้ว คงที่แล้ว คุณก็อาจจะ เสาะแสวงหาเรื่องราวตื่นเต้นบางอย่างให้กับตัวเองกิจกรรมใหม่ๆนะ activity ใหม่ๆ อยากที่จะทำ นี่คือสัญญาณของความเชื่อมั่นในตัวตนของคุณ ความฉลาด ความเก่ง ความสามารถ จะทำให้คุณประสบความสำเร็จ จะทำให้คุณได้มีการต่อยอดไปสู่สิ่งอื่น ยิ่งมั่งคั่งยิ่งร่ำรวย เรียกได้ว่าเก้าเหรียญเนี่ยนะคะ มีความร่ำรวยในตัวเองแหละ แล้วก็แหม ส- สบาย ชิลๆ มีความสุขกับตัวเองมากๆ หรือสิ่งที่คุณฝันคือแบบนี้ คือ คือคุณต้องการมีทุกอย่างพร้อม หน้าที่การงานการเงิน มีการเติบโตในเรื่องของการเงินนะคะ มาดูอีกค่ะ ชาวราศีพิจิก ว้าว The Sun นะคะ กรี๊ดสิคะ ชาวราศีพิจิกรออะไรอยู่ อ่ะ สามดาบ ใบแรกคือเก้าเหรียญ คุณต้องเชื่อมั่นในเสน่ห์ของคุณ เชื่อมั่นในความรัก เชื่อมั่นในสิ่งที่คุณเจอ สามดาบ ออกมา ปิดท้าย The Sun อยู่ตรงกลาง คุณรู้ไหมว่าคุณกำลังเจอกับอะไร ที่ไม่น่าเชื่อ คุณรู้ไหมว่าชีวิตใหม่กำลังจะเกิดขึ้น ความรักใหม่ เส้นทางใหม่ๆ แสงสว่าง คุณเป็นแสงสว่างให้กับตัวเอง ถ้าคุณต้องการออกไปจากอะไรที่ ที่มันเป็น คือสามดาบเนาะ เรื่องราวของหัวใจ เรื่องราวของความทุกข์ ความเสียใจ ความวิตกกังวล อุปสรรคหัวใจ ความรักที่มัน ที่มันทำให้คุณเครียด นะคะ ที่มันเป็นอะไรบางสิ่งบางอย่างนั้น วางมันลง ตัดออกมาให้ได้ คุณมีสิ่งใหม่ที่ดีกว่า คุณมีความรักครั้งใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้น ถ้าคุณเด็ดเดี่ยวกับตัวเอง แล้วคุณตัดสินใจกับตัวเอง อะไรต่างๆก็ทำอะไรคุณไม่ได้ เพราะว่าคุณเชื่อมั่นในสิ่งที่ดีงามสิ่งที่ใช่ เพราะฉะนั้นสัญญาณของคุณคือความสำเร็จ คือชีวิตใหม่ที่คุณต้องการ อยู่ที่คุณตัดสินใจ ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณโอเคกับชีวิตของตัวเองในเส้นทางใหม่ ทำให้คุณมีความสุข คุณเดินหน้าสิ่งนั้น เดินหน้าเต็มที่ ใส่สปีดเต็มที่เลย เพราะคุณกำลังมีชีวิตใหม่ ชีวิตใหม่ที่มีความสุข สดใส ซาบซ่า มีชีวิตชีวา มีพลัง มีแรงบันดาลใจได้เริ่มต้น ได้ต่อยอดไปสู่งานเงิน ได้ต่อยอดไปสู่เส้นทางใหม่ๆที่คุณไม่เคยได้เจอความรักครั้งใหม่ อะไรที่เป็นความทุกข์ อะไรที่เป็นประเด็น อะไรที่เป็นอุปสรรค เคลียร์ให้จบ แล้วก็เดินหน้าสู่สิ่งใหม่ ไม่มีอะไรที่คุณทำไม่ได้ ไม่มีอะไรที่คุณถอยมาไม่ได้ คุณทำได้ เมื่อคุณชัดเจน เมื่อคุณเห็นคุณค่าในตัวเอง นี่คือความมีคุณค่าในตัวตนของคุณ สวยงามมาก อะไรที่เป็นสิ่งใหม่ที่ได้เริ่มต้น มันย่อมมีอุปสรรคให้เรากังวล ให้เราคิดอยู่แล้ว คุณอาจจะเริ่มต้นในการลงทุนเปิดร้านอะไรบางอย่างกับตัวเอง แต่คุณคิดเยอะคิดมากเหลือเกิน มันจะไปยังไง มันต้องลอง ต้องลอง ต้องเรียนรู้กับชีวิตที่กำลังจะเกิดขึ้น ชีวิตใหม่ เส้นทางใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้น บางอย่างอาจจะ บางอย่างมันอาจจะเกิดเรื่องราวเซอร์ไพรส์ สิ่งที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นกับคุณ แต่ก็ต้องระวังนะคะ ระวังอะไรที่มันแบบรวดเร็ว ระวังอะไรที่มันแบบเป็นสิ่งที่ ที่ดีมากเกินไปนะคะ มีสติ มีสมาธิกับตัวเอง สามไม้เท้า มีสติในการตัดสินใจ มีสติในการใช้อารมณ์ความรู้สึกความคิดของเรา สามไม้เท้าจงมีความหวังค่ะ จงมีความหวังในความรักครั้งใหม่ จงมีความหวังใน เอ่อ ความหวังในชีวิตใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ นี่คือสัญญาณของการเริ่มต้นบางอย่างที่จะพาให้คุณรู้สึกว่าคุณจะเผชิญกับมันได้ไหม คุณทำได้ คุณจะประสบความสำเร็จ คุณมีสิ่งใหม่ๆรอคุณอยู่ จงก้าวข้ามมองสิ่งใหม่ๆในชีวิตที่เกิดขึ้น สามดาบมันเป็นแค่อุปสรรค แค่ชั่วคราวที่คุณกำลังจะผ่านพ้นไป เพราะคุณมีพลัง สองไม้เท้า ห้าไม้เท้า สิบไม้เท้า ไฟ การโยกย้าย การเริ่มต้นใหม่ สิ่งใหม่ๆที่เกิดขึ้นกับคุณนั้นเป็นสิ่งที่ท้าทายการตัดสินใจท้าทายความสามารถของคุณ ท้าทายความคิดความเครียดของคุณ ท้าทายอุปสรรคหัวใจของคุณที่แบบฉันต้องทำให้ได้ ใจของฉันสู้ ใจของฉันเข้มแข็ง ใจของฉันแข็งแกร่ง คุณต้องไปต่อให้ได้ นี่คือการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงประตูแห่งเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายอนาคตที่ดีกว่ากำลังจะเกิดขึ้นที่คุณ คุณพร้อมที่จะสู้ไหม แต่คุณพร้อมแล้ว ถึงแม้คุณจะมีความกังวลอะไรบางอย่าง แต่คุณพร้อมที่จะใช้ชีวิตใหม่ของคุณแล้ว คุณพร้อมเดินหน้าต่อ คุณพร้อมลุย ระวังความใจร้อน ระวังความอีโก้ ระวังความขัดแย้ง จงสู้กับตัวเอง ดูแลสุขภาพ ใส่ใจสุขภาพ ออกกำลังกาย เดินบ่อยๆ เคลื่อนไหวร่างกายบ่อยๆ สร้างร่างกายให้แข็งแกร่ง เมื่อจิตใจคุณอ่อนแอ สร้างจิตใจให้แข็งแกร่ง พละกำลังกายจะมาด้วย เหมือนใจเราแข็งแกร่ง ใจเราเข้มแข็ง เราจะมีความสำเร็จ เราจะมีอะไรบางอย่าง สิ่งที่เราสามารถนำพาร่างกายของเราไปสู่สุขภาพดีได้ ความกระปรี้กระเป๋า ความเหนื่อยล้าที่หายได้ เหนื่อยก็พัก เครียดก็หยุดคิดปล่อยวาง ทำสปา ทำอะไรที่มันผ่อนคลายตัวเราเองนะคะ นี่คือสิ่งที่คุณต้องสู้ อาจจะเป็นบางอย่างที่คุณอาจจะขัดแย้งกับตัวเองก็ได้ ขัดแย้งกับตัวเอง สู้กับตัวเอง ไม่รู้จะทำยังไงดีนะคะ เดินทางคนเดียว แต่มันคือการค้นหาตัวเองที่ดีมากๆ เวลาที่คุณอยู่คนเดียว เวลาที่คุณทำงานคนเดียว เวลาที่คุณมีภาระที่ต้องทำ เวลาที่คุณกำลังสร้างเนื้อสร้างตัวกับตัวเองอยู่ มันสร้างคุณค่าให้กับตัว ตัว ตัวคุณเอง คุณไม่ได้โดดเดี่ยว คุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องคุ้มครองคุณ คุณมีความฝันที่คุณอยากที่จะไปต่อให้ได้ เพราะว่าคุณกำลังประสบความสำเร็จ คุณกำลังร่ำรวยไปสู่สิ่งที่ดีกว่า คุณกำลังมีชีวิตใหม่ คุณกำลังโยกย้าย การโยกย้ายนำพาให้ ให้คุณได้ ได้เจอเรื่องราวใหม่ๆ ที่มันจะต้องต่อสู้ไปอีก ชาวราศีพิจิก แปดดาบ ตระหนักในสิ่งที่คุณรอ เป้าหมายมีไว้พุ่งชน อย่าเชื่อใจอย่าไว้ใจใครง่าย มิจฉาชีพ ออฟไลน์และออนไลน์ หรืออะไรบางอย่างอาจจะเข้ามาก่อกวนคุณ จงตระหนักว่าทุกอย่างมันกำลังเกิดความจริง ทุกอย่างมันจะต้องเป็นไปตามขั้นตอนของชีวิต เป็นสเต็ปของชีวิต ฉุกคิด และค่อยตัดสินใจ มีสติมีสมาธิกับตัวเองเสมอนะคะ เฉลียวใจอะไรบางอย่าง เอะใจกับอะไรบางสิ่งบางอย่าง คุณเท่านั้นแหละที่เป็นเวทมนต์ในตัวเองที่จะสร้าง สร้างธุรกิจ สร้างการงาน สร้างความสำเร็จในชีวิตคุณเท่านั้น คุณมีสิ่งใหม่ๆที่คุณจะต้องค้นหา คุณมีสิ่งใหม่ที่คุณจะต้อง ต้องทำ คุณอยากเรียนรู้อะไร คุณอยากสร้างสิ่งอะไร คุณสามารถสร้างได้ คุณสามารถลงทุนกับตัวเองได้ คุณสามารถเรียนรู้ได้ The Magician ความสามารถพิเศษพรสวรรค์ที่ออกมาจากตัวตนของคุณ พรแสวงที่ออกมาจากตัวตนของคุณ การตื่นรู้ตระหนักแห่งความเป็นจริงของผลลัพธ์กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ The Lovers ความรักกำลังเข้ามาหาคุณ ใครบางคนกำลังพิสูจน์ความจริงใจกับคุณ ใครที่ไม่จริงใจ ใครที่เป็นคนที่ไม่ดีตัดจบทิ้งไปเลย คุณมีสิ่งใหม่ที่ดีกว่า คุณคู่ควรที่จะได้รับความความสำเร็จในชีวิต คู่ควรที่จะได้รับสิ่งที่ดีกว่า คู่ควรที่จะได้พบเจอความรักที่ดีกว่า นี่คือราชินีเหรียญ ความมั่งคั่ง ความอุดมสมบูรณ์ ความสุขในชีวิต ที่คุณต้องการ ก็จะทำธุรกิจทำการใดก็ระวังให้ดีนะคะ ใครบางคนที่เหมือนกับว่ามาทำให้คุณรู้สึกว่าหวังผลประโยชน์จากคุณก็ต้องระวังนะ แล้วก็เรื่องของสัญญาการทำธุรกิจนะคะ การคุยให้ดีนะคะ คุยเรื่องของสัญญงสัญญาธุรกิจคือธุรกิจนะคะ Five for Pentacles แล้วก็ The Chariot คุณมีเกณฑ์ที่จะได้รับการ offer จากแดนไกลทางไกล หรือว่าโชคดีข่าวดีจากแดนไกล หรือว่าการเดินทางจะนำพาให้คุณได้พบเจอข่าวดีนะคะ หรือว่าโชคดีในการเดินทางกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ แปดไม้เท้า คุณกำลังได้ได้รับการ offer เซอร์ไพรส์บางอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้นในเรื่องของการงาน การติดต่อสื่อสาร การพูดคุย สวยงามมาก นี่คือสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ The Sun คิดทบทวนอะไรกับตัวเองได้แล้ว ลุยเต็มที่นะคะ ชีวิตคือการต่อสู้ นี่คือสัญญาณของความสำเร็จที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ Unlikely ทุกอย่างไม่ได้เป็นดังที่เราเราคิด เราวาดฝัน เพราะฉะนั้นมีสิ่งอื่นที่ดีกว่ารอคุณอยู่นะ There's something better ทำสิ่งใหม่ เปิดโอกาสใหม่ให้กับตัวตัวคุณเอง เห็นไหมคะ Opportunity อย่างที่พูดไปเมื่อสักครู่ เปิดโอกาสให้กับตัวคุณเอง สิ่งที่คุณคิดรู้สึกทุกข์ใจเสียใจเศร้าอยู่ตอนนี้ มันมีสิ่งอื่นที่ดีกว่ารอคุณอยู่ เงินใหม่งานใหม่ความรักครั้งใหม่สิ่งใหม่ๆที่กำลังจะเกิดขึ้น หนทางใหม่ในชีวิต เชื่อมั่นในตัวคุณเอง เชื่อมั่นในพลังงาน The Sun เดี๋ยวมาเจอกันใหม่วันนี้สวัสดีค่ะ